วันนี้ลุงปลุกกลางดึก
พอทำมา
อืม ดึกเดินไปป้าหลับแล้วนะลุงปลุก ไม่รู้มีอะไรอ่ะ อืม มีใครยังไม่นอนเนี่ยเนี่ย เสียงคนไลฟ์สดอะอืมเปิดประตูด้วยอะลุงทำอะไร นี่ป้ายังงงเงียงงเงียอยู่แล้วเนี่ย อืมขับออกไปไหนเลยดึกดื่นอืมนี่ขับรถออกไปให้ไทยบ้านนอกนะคะ อ่ะ นี่นะแต่บ้านนอกเอาไว้ข้างในเลย เอาไว้ข้างในลงรถเนี่ย ป้าเพิ่งตื่น เอาข้างในต่อข้างในเลยขี่เข้าไประวังหินตรงนี้เออโอเคไม่เป็นไรจ้ะไว้ตรงนั้นแหละ ป้าหลับปะเนี่ยลุงปลุกป้า
ขอบคุณมากป้าขอบคุณมาก
จ้ากูลุงกลัวว่ามันจะไม่ถึงรถอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ มันไม่มีรถเลย เพราะว่าถามลุงพันธุ์พี่สาวโทรมาเมื่อตอนดึก ๆ แล้วคันนี้
แม่เหรือใครนะที่เสีย
แม่ค่ะ แม่ติดเตียงอยู่แล้วคันนี้
อืม
ก็เลยโทรไปหาพี่ไทยบ้านนอกบอกว่ามีรถอะไรไหมเขาก็เลยให้เช็คแต่เมื่อคืนแล้วพอมาตอนเช้า
อืม
แกก็เช็คที่บขสไม่มีรถเดินสักคันเดียว
อืม
ก็เลยบอกให้แก
ลุงพันธุ์แกก็
ก็เลยบอกว่าแกไปได้ไหมแกก็เลยบอกว่าแกก็รถไปเช็ค
ในใจก็คิดว่า อืม อืม
พอดีลุงพลเขาก็เป็นห่วงนั่นแหละ
ใช่แล้วกลัวแบบไฟเลี้ยวไฟอะไรมันครบหรือเปล่าอะไรยังไงเป็นห่วงไง
ยิ่งล้อล้อลุงพันธุ์ด้วยดอกยางด้วย
อืม มันไกลไง ไม่เป็นไร
แต่แกก็ด้วยใจแกนั่นแหละก็เลยเอาวิออสไปด้วย
เดี๋ยวคันนี้ไป ป้าก็หลับแล้วหลับไปลุงปลุก
ไปไปไหนครับเนี่ย อ๋อจะกลับบ้านค่ะ
ฮะ
อืม
จะกลับพิษณุโลก
เอาแล้วจะกลับยังไง
ก็ไปกับพวกลุงพันธุ์นะพอดีแม่เสีย
อืม
อ๋อแม่เสียบ่
ใช่
โอ้เสียใจด้วยครับ ผมเสียใจด้วยนะครับ
ตอนแรกตอนแรก ตอนแรกยังไม่เสียพี่สาวบอกว่าเข้าห้องไอซียูแล้วก็แบบชีพจรอะไรนะเขาเรียกชีพจรมันอะไร
มัน
แผ่ว
ความดันตกชีพจรมันช้า
อ่อนลงใช่ไหม อืม
อ๋อ
แล้วตอนเดินทางไปลูกก็ไลน์มาบอกว่าแม่เสียแล้ว
ไม่ได้ใส่ซองนะ
ไม่ต้องใส่ก็ได้
อ๋อ
ในมือเขาเลย
เนี่ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
มาช่วยงานนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เท่าไหร่ไม่รู้ลุงไม่นับใช่ไหมไม่ทัไม่ได้นับลุงไม่ได้นับ
ไม่เป็นไร
<laughs> เออลุงจะให้รถไปนะเพราะว่าเป็นห่วงว่าถ้ารถลุงถ้ารถลุง
อ๋อ
ใช้บ้านนอกไปอ่ะ มันจะอันตรายเพราะมันไกลไง
จะเอาเอารถลุงพล
ดอกยาง
ก็ลุง
ไป
ดอกยางไม่มี
ก็เลยเขาถึง
ไปไหนป้าแตน
เมื่อเย็นรีบกันด้วย
ไปพิษณุโลก
รีบกันพอมาปุ๊บก็รีบไป
ไปพิษณุโลก
อืม
พอพอพี่ไทยบ้านนอกเขาเช็ครถเสร็จปุ๊บมาปุ๊บก็รีบขึ้นไปกันเลยไง
อืมเอาแฟลชนะมองไม่เห็น
จะไปไหนกันเนี่ยครับ
ไปที่โลกค่ะ
ไปพิษณุโลก
เดี๋ยว ลุงก็เลยให้มารถลุงเพราะว่ามันอันตรายนะมันทางโค้งทางเขาทางอะไรมันเยอะ
โอ้ยรถรถพี่ไทยบ้านนอกดอกยางมันแทบจะไม่มีแล้ว
ใช่
นั่นแหละ วันนี้แกก็ไปทั้งวันแกก็แกก็ไปเช็ค
ดีแล้วเอารถลุงไปดีแล้ว
พอดีลุงแกรู้แกก็เป็นห่วงไงแกก็เลยให้มาเอารถ
อืม บ้าก็ได้ยินแต่เสียงโทรศัพท์คุยตอนแรกว่าเงเงียลุงบอกว่าเอาเอาเอา
มีธุระด่วนเนาะ
ป้าว่าก็มาเอารถเลย
ก็มันนั่นเนาะมันรถมันไม่มีเดินสักคันเดียวลุงไอ้
อืม
พี่ไทยบ้านนอกเช็คหมดแล้วบขสเขาบอกไม่มีรถเดินไม่อะไรนะเขาช่วงเนี้ยเนาะมันไม่มีรถ
ตอนตอนนี้ไม่มีหรอกรถ
ใช่
ก็
แล้วเป็นเป็น
พี่พี่ตะวันมีมีธุระด่วนที่จะกลับ
แม่เสีย
แม่ก็เสีย
แม่แม่เสีย
แม่ก็เสียใจด้วย
แม่เสีย
ตอนแรก
ครับ
เสียใจด้วยนะครับ
ตอนแรกยังไม่เสียพี่สาวโทรมาว่าตอนดึกๆตอนเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งก็ไม่รู้ว่า
อืม
แม่เข้าโรงพยาบาลคงจะไม่อยู่แล้วแหละ ก็เลยก็เลยตอนเช้า ไอ้ตอนนั้นก็โทรหาพี่ชัยบ้านนอก แล้วก็ตอนเช้าให้แกเช็ครถว่ามันมีรถที่ไหนที่ไหน จะให้แกไปส่งที่สกลนครมันไม่มีรถสักคันหนึ่งเลย
แสดงความเสียใจด้วยนะคะพี่
แกก็เลยแกก็เลยก็เลยบอกงั้นลุงพันธุ์ไปได้ไหมก็เลยชวนพี่ออสไปกันด้วยกัน วันนี้ลุงพันธุ์ก็เอารถไปเช็คแต่ลุงเขาก็เป็นห่วงนั่นแหละลุงไม่รู้ตอนแรกอะลุงไอ้พี่ไทยบ้านนอกโทรมาบอกลุงโทรมาบอกว่าไปโน่นไปนี่
อันย้ายกระเป๋าพอดีละ
แกก็เลยลุงพลเขาเลยเป็นห่วงไง
อืม
ว่ารถพี่ไทยบ้านนอก
รถพี่ไทยบ้านนอกไม่ไหวไม่ไหว
มันจะไปไม่รอด เพราะว่าลุงก็เคยไปพิโลกมาแล้วทางมันเนาะลุงเนาะ
ดูแล้ว
ขับเปลี่ยนกันพอดีอ่ะ
ไม่ไหวแน่ๆ
นั่นแหละ
อันพี่วิออสขับได้หรือเปล่าขับรถได้หรือเปล่าพี่พี่ไทยคนเดียวจะไหวเหรอ
ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงก็ไปกันเรื่อยๆก่อน
อืม
มีใครขับรถเป็นไหม
เดี๋ยวไปช่วยเขาขนของก่อนนะคะ
จ้าจ้าโอเคโอเค
ขอบคุณค่ะ
อะไร
ปวดหลังเลย
นี่นะคะ ก็ป้าก็ได้ยินแต่เสียงคุยแหละป้าเผลอหลับไปแล้ว
แม่ คุณแม่ของพี่ละวันเสีย เสียกระทันหันก็เลยต้องกลับพิษณุโลก
จริงๆ จริงๆอ่าไทยบ้านนอกนี่ถึงพังโคนแล้วนะ
เอ่อพี่ไทยบ้านนอกนะ
ถึงพังโคนหรือว่านอนเนี่ยจะไอ้ตรงพังพังโคนแล้วมั้ง
ที่อาสาขับรถไปแต่ว่า ลุงลุงประเมินดูแล้วรถพี่ไทยบ้านนอกไม่ถึงพิษณุโลก
ลุงเลยบอกให้ติดรถกลับมามาเอารถที่ลุงนะแล้วก็ค่อยไปนะ
นะครับ ไม่น่าจะถึงพิษณุโลกนะรถพี่ไทยบ้านนอก หนึ่งคือดอกยางมันไม่ค่อยดีสองก็คือแบตเสื่อม
ก็ ก็เป็นห่วงว่าจะจะไม่ถึงกันลุงก็เลยเพราะว่ากลัวด้วยว่าระบบไฟเลี้ยวไฟอะไรมันขาดมันอะไรไหมอะไรเงี้ยลุลุงก็เลยให้มาเอารถลุงไป
รถรถไฟ
โอเคแล้วนะ
ที่ละวันต้องเดินทางไกลเนาะ
อืม
พิษณุโลกเลย
ขอแสดงความเสียใจกับนะพี่ละวัน Channel ด้วยนะครับ
ก็
แต่ลุงน่ารักมากเลยนะ
ประมาณสักเท่าไหร่สามวันสี่วันเนาะสามวันสี่วันพอดี
ไม่รู้เลยว่าไปกี่วัน อาจอาจจะไปส่งแล้วก็กลับมา
อืม
อาจจะไปส่งแล้วกลับมานะครับ เพราะว่ามันเอารถมันไปเนาะ
น่าจะประมาณสักอาจจะบอกแล้วประมาณสักสามวันเนาะ
ไม่เกินสามวันหรอก เพราะว่าเขาไม่ให้ชุมนุมช่วงนี้นะ
สามวัน อืม ก็มันจำเป็นละทางมันก็
แต่ถ้าเป็นงานศพเขาจะมีมาตรการอยู่เขาจะมีอสมออกมาตั้ง
มี
ฝนตกยังไง
หืม
ดูข้างหลังข้างหลัง แค่ตรงนี้ไม่มีใบแล้วนะลุง
ใบยัง
ข้างหลังอะ
อ๋อใบสวดดิ
มีแล้วใช่ไหมโอเคมีแค่บ้านนอกกับบีออสเนาะแล้วก็พี่พี่ลาวัน
ที่ละวัน
อืม
คนขับรถอยู่ใดคือเห็นครับ
คนขับรถเอาของออกนะ
แก แกเก็บของอยู่แกขนของอยู่
เสื้อมี
ง่ายบ้าน
แม่
อืมโอเค
ก็ไทยบ้านนอก
อืม ก็เตรียมรถไว้ให้โอ้โหค่ำแล้วนะคะ เพราะว่า
ให้ยืมรถ
ป้ามีงานอยู่ไงก็ไม่ทัน
นี่อะไร
น้องให้เอารถไปเลย
ไม่นี่หม้อข้าวลุงพลอยากจะเอาไปไว้ที่บ้านเอารถมา
หมดแล้ว
ฮะ
ที่เรา
ใส่ถุงแล้วเปล่าใส่ถุงไป
ไปส่ง
ใส่ข้างล่างไงเป๋าเนี่ย
กล่องอะไรอะ
ของเราเรื่อง
อืมกำลังจัดของกันอยู่นะ เดี๋ยวรอยังไงคนขับอะหลับพักไปด้วย
นี่คนขับ
ย้ายบ้านมาเนี่ยนะ
เออ
ไปสามมือเสื้อผ้าที่หาว
ขอบคุณนะครับป้าขอบคุณจ้ะ
จ้า ไม่เป็นไรจ้าพี่ละวัน
ลุงพลขอบคุณนะครับลุงพล
อ่าอ่าเจ้าที่ย้ายบ้าน
ก็เดินทางปลอดภัยกันเด้อ
ครับสวัสดีครับ
จ้าพี่ออสดูกันด้วย
เสียใจน้ำเด้อเสียใจน้ำเด้อ
ดูกันด้วยนะ ค่อยๆขับไปนะ
ค่อยๆไป
สวัสดีจ้า
ลุงพันธุ์
ขอบคุณครับ
เจ้ากินกาแฟก็ได้ไอ้แวะแวะซื้อกาแฟ
เดินทางปลอดภัย
แวะหาที่พัก
เอ่อบ่ไหวบ่ไหวก็พักเด้อ
อืม
บ่ไหวก็
ใครขึ้นก่อนใครเดี๋ยวเพิ่งครับเดี๋ยวเราปิดแท็บก่อน
ใครจะขึ้น
รถมันต้องปิดแท็บก่อน
เออ
พี่ไทยบ้านนอกเป็นคนขับ
เปิดอยู่นี่เด้อแท็บเปิดอะ ปิดครับปิดฝากพอสมควรเดี๋ยวเขาก็น่าขึ้นได้หรอก
อ่ะไปลุงจะบอก
เดินทางปลอดภัยพี่ไทยบ้านนอก
ต้องค่อยๆขับไปก่อนเพราะยังไม่คุ้นกับรถ แล้วก็
อ่าโค้ง
ระวังด้วยง่วงก็ให้นอนพักเด้อ
ครับผม
ไปพาเข้าไป
ขอบคุณครับ เป็นกำลังใจให้
รถอีกสองชีวิตอีก ดูดีๆ
สุดท้ายขับรถดีๆเด้อ
อ่าโอเคนะ
ไปขึ้นนั่งคุณเคยขับรถไหมคุณจะรู้ไหมขับรถ
รถส่วนตัวของตัวเองก็
เอา ขนาดเหยียบเหยียบเงินที่พักเท้าแบบนี้สปอยเลอร์เนี่ย มันขึ้นได้อย่างนี้น่ะมันก้าวเดียวหรอก อ่าปิดเปิดตอนนั้นน่ะ
รอดูนะ
นี่ใบใบรถอยู่นี่
สี่พันออก ลุงพันต่อไปแม่นรถดับ
เปิดไฟ เปิดไฟ
คันรถดับในประพานได้ลุงพันนะ
นะ
แม่
ครับลุงก็บอกรายละเอียดเดินทางปลอดภัยครับ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลุงก็
เป็นการตา
อำนวยความสะดวกให้กับลุงพันธ์และก็พี่ละวันและก็วีออสนะคะไปให้ถึงพิษณุโลกนะคะด้วยความปลอดภัยนะคะ
เขาเรียกว่าติวติวก่อนออกนะติวก่อนออก ติวเข้มก่อนออกนะครับ
รถลุงไป
อันนี้ไฟหมาก
สำหรับคลิปนี้ก็
อันนี้ไฟหมากนี่
สวัสดีค่ะทุกคน
แม่
อันนี้ไฟตัดหมอกนี่
แสดงความเสียใจกับ
ตัวเนี้ย
พี่ละวันด้วยเนาะ
อันนี้ไฟตัดหมอก อันนี้ไฟรีไฟเต็ม อันนี้ ไฟสูงนะไฟสูงอยู่นี่ระบบไฟฟ้าสีฟ้าอยู่นี่